สวัสดีครับ FIFA Mobile นะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับหรือเซิร์ฟ Japan นะครับตัวนี้ก็มีการอัปเดตนะครับผมก็คือจะเป็นอีเวนต์ตัวล่าสุดจะเป็นอีเวนต์ Hero ยี่สิบสาม นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันนะครับ ทำการอัปเดต FIFA เซิร์ฟญี่ปุ่นให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาที่เมนูได้เลยครับตรงนี้จะคลิกนะครับอันดับแรกนะครับก็คือทำการ ล็อกอินประจำวันนะครับกดมาที่เมนูที่สามด้านซ้ายมือนะครับผม ตรงนี้ครับจะเห็น ชื่ออีเวนต์นะครับเรากดเข้าไปเลยครับ Hero ยี่สิบสาม นะครับ กดเข้าไปครับตรงนี้ก็ทำการ คลิกนะครับล็อกอินนะครับคลิกรายงานตัวนะครับผมก็จะมีทั้งหมดสามวันด้วยกันครับตรงนี้ ตอนนี้แอดก็รับไปแล้วครับวันที่หนึ่งนะครับก็จะได้มานะครับจะเป็นโทเค็นนะครับแล้วก็ skill boost นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็วันที่สองนะครับก็จะเป็นการรับนักเตะนะครับผมแล้วก็วันที่สามด้วยครับยังไงก็อย่าลืมมาคลิกตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปิดมาครับเดี๋ยวเราไปที่อีเวนต์เลยครับ มาที่อีเวนต์ซ้ายมือสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของอีเวนต์ Hero ยี่สิบสามนะครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับก็ จะแตกต่างจากเซิร์ฟเกาหลีนะครับตรงนี้เป็น อีเวนต์รายวันนะครับก็จะมีให้เล่นหนึ่งแมตช์นะครับผมนี้คลิกเข้าไปดูครับผม ก็จะ ตัวนี้จะ เเล่นเป็นรายวันนะครับก็คือจะเล่นได้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับผมสิบรอบด้วยกันนะครับแล้วก็จะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับตัวนี้ก็จะจะได้เป็นโทเค็นฮีโร่ยี่สิบสามตัวนี้มานะครับก็คือจะครั้งละยี่สิบนะครับผม ถ้าเป็นสิบครั้งก็ได้ประมาณสองร้อยนะครับตรงประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วน ตัวที่ล็อกอยู่นะครับเป็นเอ่อจะเป็นแมตช์ จะเริ่มอีกประมาณสี่สิบสองชั่วโมงนะครับก็จะประมาณวันเสาร์นะครับเริ่มเอ่อจะทุกวันเสาร์นะครับจะเข้ามาเล่นตรงแมตช์นี้นะครับก็คือจะให้เล่น นะครับก็คือจะได้ โทเค็นฮีโร่นะครับคูณหนึ่งร้อยด้วยกันนะครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับก็คือเล่นได้หนึ่งครั้งนะครับต่อวันของวันเสาร์เฉพาะวันเสาร์นะครับแล้วก็ส่วนตัวล่างนี่นะครับก็จะเป็นของวันอาทิตย์ครับผมอันนี้จะอีกประมาณสามวันเขาจะเปิดนะครับก็ตัวนี้ก็คือเข้ามาเล่นนะครับก็จะเก็บ โทเค็นฮีโร่ยี่สิบสามเหมือนกันครับคูคูณคูณร้อยหนึ่งร้อยนะครับผม ตรงนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับเป็น อีเวนต์นะครับผมแล้วก็มาดูด้านขวามือถัดมาครับผม เรามาดูด้านขวามือตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูอีเวนต์ตรง รายละเอียดการเล่นนะครับ มาดูด้านขวามือก่อนตรงนี้ก่อนนะครับก็ตรงนี้ครับ ก็คือเมื่อได้โทเค็นมานะครับก็จะมาสุ่มมาสุ่มจุดนี้นะครับก็คือใช้โทเค็นหนึ่งร้อย นะครับในการ สุ่มนะครับเพื่อจะได้ตัวโทเค็นลูกบอลมานะครับตรงนี้ ของแอดก็ได้มาห้าแล้วนะครับผมตรงนี้ก็เก็บ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเมื่อได้ลูกบอลตามจำนวนครบที่จำนวนนะครับก็จะมาได้มาสุ่มใช้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะใช้โทเค็นนะครับของ ลูกฟุตบอลเนี่ยครับตรงใช้ทั้งหมด ยี่สิบ นะครับผมในการสุ่มนะครับผมตรงนี้ก็โอกาสนะครับก็จะ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผู้เล่นของตัว Hero ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะทั้งหมดจะได้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ สามารถมาสุ่มได้นะครับ แล้วก็ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ ถ้าครบตามจำนวนนะครับ ก็จะมาที่ ใช้โทเค็นสามสิบ นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ห้า ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ ตัวนักเตะของฮีโร่ก็จะเพิ่มมานะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอกาสที่เป็นไปได้ แล้วก็ได้เงิน ที พี ด้วยนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็คือการกดใช้ตัวโทเค็นลูกโลกนะครับผม ส่วนทางด้าน อีเวนต์ประจำวันนะครับ คลิกมาดูตัวล่างเนี่ยครับ คลิกเข้ามาครับ ก็จะเล่นนะครับ โดยจะได้ตัวโทเค็นโลโก้นะครับ ตัวนี้ ก็คือเล่นแต่ละวันนะครับ ก็มี วี เอส เอ นะครับ กับ Head to Head นะครับ แล้วก็ Manager นะครับ แล้วก็ยิง สามสิบ ประตูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เล่นให้ครบนะครับ แต่ละวัน ก็จะได้มาแล้วก็เอาไปสุ่มกันนะครับผม ส่วนเมนูด้านขวามือนะครับ คอลัมน์ขวามือครับ ตรงนี้ครับ Hero ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นเพียงรายละเอียดนะครับ รายละเอียดของ ตัวฮีโร่แต่ละคนนะครับผม อย่างตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นนากาตะนั่นเองครับผม เพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ นากาตะก็ต้องมาก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่สองคือคาวาโยครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สามก็ยายาโตเล่นะครับ รายละเอียดก็ ดูได้ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ Hero ยี่สิบสาม นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ